นี่มันอะไรกัน ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
หยุดเลยนะบิว แกเป็นคนถ่ายรูปนี้ของฉัน ฉันจำได้
ฉันก็แค่หาวิธีให้ป้าแกเนี่ยได้พักผ่อนก็แค่นั้นเอง อีกอย่างอะนะเพื่อนกันล้อกันเล่นไม่เห็นเป็นไรเลย
แกทำบ้าอะไรลงไปรู้ตัวปะ
นี่ไอ้ทำไมแกต้องโมโหขนาดนี้ด้วยเรื่องแค่นี้เอง
ไข่กระทะจ้าชุดละสามสิบบาทจ้าเช้าเช้าแบบนี้ต้องกินไข่กระทะนะจ๊ะ
แอน เอาไข่กระทะชุดหนึ่งจ้ะ
ป้าดาจะไปไหนคะเนี่ยวันนี้ทำไมถึงใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ ก็ต้องไปเรียนนะสิ เป็นไง ใส่ชุดนักศึกษาแล้วดูดีไหม
ดูดีจ้ะดูดีมากเลยป้าดาต้องตั้งใจเรียนนะจ๊ะจะได้เรียนจบไว
ได้จ้า ป้าจะตั้งใจเรียน เพื่อลูกสาวป้าเขาจะได้ไม่ผิดหวัง
ๆอุ๊ยเดี๋ยวหนูรีบทำไข่กระทะให้ป้าดีกว่านะป้าจะได้ไปเรียนไม่สาย
โอ๊ย โอ๊ย ป้าเดินยังไงเนี่ยซุ่มซ่ามจริงเลยโอ๊ย
อุ้ยป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจมาเดี๋ยวป้าเช็ดให้
ป้าไม่ต้องเลยเดี๋ยวกระเป๋าฉันมันจะเปื้อนมากกว่านี้
บิว มันเปื้อนนิดเดียวเองอะใจเย็นหน่อยสิ
ป้าขอโทษนะป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
คราวหน้าเนี่ยก็เดินให้มันระวังหน่อยป้าเดินซุ่มซ่ามแบบนี้คนอื่นเขาจะเดือดร้อน โอ๊ย
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับที่พูดจาแบบนั้นนะครับแต่ว่าแต่คุณป้ามามหาวิทยาลัยนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ป้ามาเรียนหนังสืออะจ้ะ
เรียนหนังสือเหรอครับ
เมื่อไหร่ไอซ์จะมาเนี่ย อร่อยหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว นี่เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดอ่ะ เห็นทักมาลาอาจารย์กันเยอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะลาเยอะขนาดนี้แล้วนี่เหลืออยู่คนเดียวจะสอนยังไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนตามมาอีกคนค่ะ
ขอโทษนะครับอาจารย์
นักศึกษาพาผู้ปกครองเข้ามาในห้องเรียนไม่ได้นะครับ
เอ่อคือ
อ๋อคุณคือผู้ปกครองของนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมครับที่ชื่อนิรดา ว่าแต่ลูกสาวของคุณอยู่ไหนครับ
ฉันชื่อนิรดาค่ะ ลูกสาวฉันไม่ได้มาเรียนหรอกฉันอยากมาเรียนเองค่ะ
เอ้ยนี่คุณแม่เอ้ย คุณดาจะมาเรียนเหรอครับ
นี่ป้าป้าแก่ขนาดนี้แล้วอะยังมาเรียนอีกเหรอฉันว่าป้ากลับบ้านไปดีกว่าเกิดมาเป็นอะไรที่มหาลัยเนี่ยคนอื่นจะเดือดร้อนเอา
แต่อาจารย์ว่าถึงป้าดาเขาจะอายุเยอะแล้วอะแต่ก็ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกนะ มามาเริ่มเรียนกัน พาป้าดานั่ง เนื้อหาในบทเนี้ยมันก็มีแค่นี้นะ ทุกคนเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เออเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าไงนะป้าไม่ค่อยได้ยิน
โอ๊ย อาจารย์พูดเสียงดังจนคอจะแตกอยู่แล้วไม่ได้ยินลำบากคนอื่นจริงเลย
บิว
ทำไมฉันจะต้องเป็นคนรวบรวมงานเพื่อนไปส่งด้วยเนี่ย
ก็ตอนเนี้ยงานฉันมันเยอะแล้วนี่บิวแกก็ช่วยฉันหน่อยสิ
แล้วทำไมไม่ประดาทำอ่ะ
เอา ก็ป้าดาเขาแก่แล้วอีกอย่างนะเขาก็ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยเราสองคนยังวัยรุ่นอยู่ก็ทำทำไปเถอะ
ไม่เห็นแฟร์เลยแก่แล้วไงอ่ะในเมื่อคิดจะมาเรียนเป็นนักศึกษาเหมือนกันก็ควรรับผิดชอบอะไรเท่าๆกันสิ
อ๋อป้าดา วันนี้ป้าดาอยากกินอะไรครับ
ป้ากินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวแกงก็ได้จ้ะ
อ๋อ อ่ะงั้นวันนี้ผมจะพาป้าดาไปกินข้าวราดแกงที่อร่อยที่สุดในมหาลัยเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไหนแกบอกว่าแกจะพาฉันไปกินชาบูไง
เออว่ะ อ๋องั้นป้าดาไปกินชาบูไหมครับ
ป้ากินไม่ค่อยเป็นน่ะไอ้ไปกินกับเพื่อนเถอะไม่ต้องห่วงป้าหรอกเดี๋ยวป้าไปหาข้าวกินเอง
เออ เออบิล งั้นวันนี้เราไปกินข้าวราดแกงกันเถอะเนี่ยป้าดาเขาเพิ่งมาวันแรกยังไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะฉันอยากช่วยป้าดาก่อนน่ะ ไปครับป้าดาไปกินข้าวกันครับ ไป ทางนี้ครับ รีบตามมานะบิล
นอกจากทำให้ฉันเนี่ยรับผิดชอบงานแทนแล้วยังจะมาแย่งเพื่อนฉันไปอีก
กฎการสื่อสารพื้นฐานนะครับผมก็จะเป็น เอส เอ็ม ซี อาร์ นะครับ S ก็ย่อมาจาก sender นะครับผู้ส่งสารนะครับ M ก็คือตัวเนื้อหาสารนะครับหรือ messenger นะครับ C ก็คือช่องทางการสื่อสารนะครับหรือเรียกว่า channel นะครับผมส่วน I ก็คือ receiver นะครับผม receiver ก็เป็นแบบเรารับสารมาแล้วผลตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมในพื้นฐานของ
ไอ้ นี่มันอะไรกันอะ ทำไมรายงานกลุ่มถึงไม่มีชื่อฉันแต่ว่ามีชื่อแกกับป้าดามันหมายความว่ายังไง วิชาเนี้ยแกก็รู้อะว่าฉันยิ่งไม่มีคะแนนอยู่
บิล แกใจเย็นๆก่อนนะเว้ยที่ฉันไม่ใส่ชื่อแกลงไปในรายงานนะเพราะว่าแก ไม่ช่วยทำสักนิดเลยเว้ยฉันโทรหาแกกี่รอบอะแกก็บอกว่าไม่ว่างไม่ว่าง ก็มีแต่ป้าดานี่แหละที่ช่วยฉันทำรายงานนะ ฉันก็เลยต้องใส่ชื่อป้าดาลงไปไง
แต่ว่าฉันเป็นเพื่อนแกแกก็ต้องช่วยฉันปะแล้วอีกอย่างป้าแกก็แก่ขนาดนี้แล้วจะช่วยได้ขนาดไหนเชียว
ใจเย็นๆก่อนนะทั้งบิวทั้งไอซ์แหละค่อยๆคุยกัน
ผมไม่เย็นแล้วครับป้า บิล แกฟังนะเว้ย ที่ผ่านมา งานคู่อ่ะฉันทำคนเดียวตลอดเว้ยแต่ตอนเนี้ยฉันต้องเกรงใจคนอื่นที่ช่วยฉันทำว่ะ
ช่วยเพราะสงสารนะสิเห็นช่วยไปทั้งทุกอย่าง
ใจเย็นๆก่อนนะบิวเอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าช่วยบิวทำรายงานเอาไหม
ไม่ต้องหรอกครับป้า ที่ผ่านมา ผมก็ช่วยงานบิวเขาเยอะแล้วแหละครับ ให้บิวเขาพึ่งพาตัวเองบ้างนะครับ
นางประดาแกคอยดูเถอะฉันจะทำให้แกเนี่ยลาออกกลับบ้านเป็นเลี้ยงหลานแทบไม่ทัน
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับป้า เดี๋ยวพอบิวเขาใจเย็นแล้วเขาก็คิดได้เองแหละครับ มา เรามาติวหนังสือต่อดีกว่าครับ
จ้ะ
ครับ เมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วนะครับ
เนี่ย
receiver ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี่ครับ แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับน่าจะออกสอบนะครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลข แก่แล้วอยากมีแฟนเด็กเหรอวะ <laughs> ไป นี่ไงนี่ไง เธอแกไป
ทำไมวันนี้ คนในมหาลัยถึงได้มองเราแปลกๆมีอะไรกันหรือเปล่า นี่มันอะไรกัน ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
อ้าว ป้าดาครับสวัสดีครับ ผมกำลังตามหาป้าดาอยู่พอดีเลย เมื่อกี้ผมกำลังจะโทรหาป้าดาเลยนะครับไปงั้นเราไปเรียนกันเถอะครับ
จ้ะจ้ะไปจ้ะ
ไป เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอดูหน่อยนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยครับ หยุดเลยนะบิว
อุ๊ย ตายจริง นี่ ใครทำอะไรแบบนี้อ่ะ
แกเป็นคนถ่ายรูปนี้ของฉัน ฉันจำได้ แกทำไมทำแบบนั้นวะ
ฉันก็แค่หาวิธีให้ป้าแกเนี่ยได้พักผ่อนก็แค่นั้นเอง อีกอย่างอะนะเพื่อนกันล้อกันเล่นไม่เห็นเป็นไรเลย
แกทำบ้าอะไรลงไปรู้ตัวปะ
นี่ไอ้ทำไมแกต้องโมโหขนาดนี้ด้วยเรื่องแค่นี้เอง
ป้าดาครับ ป้าดา บิว แกรู้ตัวปะว่าแกทำอะไรลงไปเนี่ย
จะโมโหทำไมเนี่ย
ป้าดาครับ ป้าดา ป้าดาอยู่ไหมครับ
นี่ ทำไมต้องพาฉันมาขอโทษถึงบ้านด้วยเนี่ยก็แค่แกล้งเล่นแค่นั้นเอง
เอ้า นี่เพื่อนป้าดาที่มหาลัยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ ป้าดาเขายังไม่กลับมาหรอครับ
ป้าดายังไม่กลับหรอกจ้ะ ขอบใจพวกเธอแทนป้าดาด้วยนะ ที่เป็นเพื่อนป้าดา ถึงว่าช่วงนี้ป้าดาดูไม่ค่อยเหงาเลย
ทำไม ป้าดาถึงเหงาล่ะครับ ปกติป้าดาอยู่กับลูกสาวไม่ใช่เหรอครับ เห็นป้าดาเคยบอกผมว่ามีลูกสาวอยู่ด้วย
ป้าดาไม่เคยเล่าให้พวกเธอฟังเหรอ ว่าทำไมถึงต้องไปเรียนที่มหาลัย
คงอยากเรียนเพราะว่าว่างแก่แล้วไม่มีอะไรทำค่ะ
คือไม่ใช่แบบนั้นหรอก คือมันเป็นความฝันของแกกับลูกสาวอ่ะ แกกำลังทำให้ความฝันของลูกสาวของแกเป็นจริงอยู่อ่ะ
แต่งตัวเรียบร้อยสวยจังเลยลูกใครเนี่ย
แม่ชมหนูทุกวันเลยเนี่ย หนูใส่ชุดมหาลัยจนจะเรียนจบแล้วแม่ก็ยังไม่เลิกชมอีก
ก็แม่ไม่มีโอกาสได้เรียน ไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดนี้นี่ <laughs> การที่ลูกได้เรียนมหาลัยอ่ะก็เหมือนสานฝันให้แม่
ก็การที่หนูได้เรียนจบสูงๆ ได้ถ่ายรูปในวันรับปริญญากับแม่ มีงานทำดีๆ ก็เป็นความฝันของหนูเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะสบายกันแล้วนะแม่
แม่ดีใจจังเลย อีกเทอมเดียวลูกก็จะเรียนจบแล้ว ขอบใจนะลูกที่เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมาตลอด
ก็แม่เหนื่อยเพื่อหนูมาเยอะแล้วนี่คะ รออีกแป๊บนะคะ ความฝันของเราเนี่ยก็จะสำเร็จแล้ว เดี๋ยววันรับปริญญาเนี่ย รับเสร็จเดี๋ยวหนูพาแม่ไปกินอาหารอร่อยๆ เอาโรงแรมห้าดาวเลย แต่แม่จ่ายนะคะ
อ้าว อืมแม่นึกว่าจะเลี้ยงแม่ซะอีก
<laughs> ป้า ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ย ป้าไปตัดชุดสวยรอรับปริญญาเจ้าปอป้ายเหรอจ๊ะ
ใช่จ้าร้านเนี้ยคิวยาวเลยป้าก็เลยไปสั่งตัดไว้ก่อนและแอนน่ะอย่าลืมหาชุดไปใส่รับปริญญาปอป้ายด้วยนะ
จัดไปจ้ะป้า
<laughs> อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
ว่าไงลูก
เออฮัลโหลครับ คุณเป็นอะไรกับเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้เหรอครับ
เออฉันเป็นแม่ของปอป้ายค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแม่ครับทำใจดีๆนะครับ คือเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตแล้วครับ
ฮะอะไรนะ ปอฝ้าย ทำไมเป็นแบบนี้ อีกนิดเดียวชีวิตลูกก็จะดีอยู่แล้วแต่แต่ เรามีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก ปอปายไม่อยู่แล้วแล้วแม่จะอยู่ยังไง <laughs>
ป้าดาจ๊ะ ป้าดากินข้าวหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เอาป้าไม่อยากกินป้าไม่หิว
แต่ว่าป้าไม่ได้กินข้าวแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ สุขภาพป้าจะแย่เอานะจ๊ะ
ก็ดีป้าจะได้ตามไปอยู่กับลูกป้าไวๆไง เสียลูกไปทั้งคนจะให้มานั่งกินข้าวสบายใจเฉิบได้ยังไง
ป้าดา แต่ถ้าเกิดว่าป้าดาเป็นแบบนี้ ปอป้ายเขาคงไม่สบายใจนะจ๊ะ เพราะว่าในสายตาของปอป้ายเนี่ยป้าดาคือคนเก่ง คนที่สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อความฝัน สู้มาโดยตลอด ถึงปอป้ายจะไม่อยู่แล้วอะแต่ว่าป้าดาก็ต้องสู้เพื่อตัวเองให้ได้นะจ๊ะ
แต่ในชีวิตป้านะ มีแค่ลูก แต่ในเมื่อไม่มีลูกแล้ว ความฝันความสำเร็จมันจะสำคัญอะไรล่ะ
ป้าดาจ๊ะ หนูว่าต่อให้ปอป้ายเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ป้าดาไม่ได้ทำเพื่อปอป้ายแล้ว แต่ป้าดา ก็ต้องสู้เพื่อตัวเองให้ได้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าปอป้ายเห็นเนี่ยเขาจะได้มีความสุขที่อย่างน้อยป้าดาก็ยังรักตัวเอง ไม่อย่างนั้นน่ะปอป้ายคงเป็นห่วงป้าดาแย่ ป้าดาต้องรัก และดูแลตัวเองแทนส่วนของปอป้ายให้ได้นะจ๊ะป้า หลังจากวันนั้นน่ะ แกก็เลยอยากเรียนมหาลัย เพื่อทำตามความฝันของลูกสาวแก แล้วก็ตัวแกเองให้สำเร็จ
ป้าดาเขาคงเสียใจมากเลยสินะครับ ที่เสียลูกสาวคนเดียวของเขาไปแบบนั้น
แกก็เหมือนตายทั้งเป็นแหละ แต่โชคดีที่ป้าดาเป็นคนสู้ชีวิต แกก็เลยตั้งใจจะเรียนให้จบให้ได้
อ้าวไอ้บิวมาทำอะไรกันเหรอมีอะไรหรือเปล่า
เออคือ
ป้าคะ หนูต้องขอโทษนะคะที่หนูทำไม่ดีกับป้า รวมถึงเรื่องรูปพวกนั้นด้วยค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ ป้าอย่าโกรธหนูเลยนะ
ตอนแรกอ่ะป้าก็เสียใจนะ แต่เมื่อกี้อ่ะป้าไปทำบุญมาให้ใจมันสงบมีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียด แต่บิวมาขอโทษป้าแบบนี้ ป้าก็ดีใจมากๆเลยนะ เรามาเริ่มกันใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคะป้า
งั้นพวกเรามาตั้งใจเรียน และช่วยให้ป้าดาเรียนจบกันดีกว่านะครับ พวกเรามาพยายามด้วยกันเถอะนะครับ
จ้ะ
เรามาถ่ายรูปกันนะคะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ยังมาไม่ครบเลยจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ขาดใครเหรอครับป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วจ้ะป้า
ถ่ายได้แล้วจ้ะมาครบแล้ว
ได้ค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวฉันถ่ายให้ ยิ้มนะคะ สวยค่ะ
สุดท้ายแล้วถึงวันนี้หนังสือหน้าที่แม่ของฉันจะจบลง แต่หนังสือชีวิตของฉันมันยังไม่จบแล้วมันยังจะถูกเขียนต่อไปอย่างสวยงาม ไว้วันไหนที่เราได้เจอกัน
ก็การที่หนูได้เรียนจบสูงๆได้ถ่ายรูปในวันรับปริญญากับแม่มีงานทำดีๆก็เป็นความฝันของหนูเหมือนกันเดี๋ยวเราจะสบายกันแล้วนะแม่
แม่ดีใจจังเลย อีกเทอมเดียวลูกก็จะเรียนจบแล้ว ขอบใจนะลูกที่เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมาตลอด
ก็แม่เหนื่อยเพื่อหนูมาเยอะแล้วนี่คะรออีกแป๊บนะคะ ความฝันของเราเนี่ยก็จะสำเร็จแล้ว เดี๋ยววันรับปริญญาเนี่ยรับเสร็จเดี๋ยวหนูพาแม่ไปกินอาหารอร่อยๆ เอาโรงแรมห้าดาวเลย
แม่จะเอาหนังสือชีวิตของแม่ไปให้ลูกอ่านนะลูกแม่รักลูกนะ สวัสดีค่ะป้าดาค่ะละครเพิ่งจะจบไปสนุกไหมคะป้าดามีคำถามมาถามว่าทำไมป้าดาต้องไปเรียนมหาลัยถ้าใครรู้คำตอบช่วยตอบมาด้วยนะคะและกดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะที่ช่องดา บ๊ายบายค่ะ <laughs>